หอยลาย คนไปนัดได้หอยลายมา ให้ไปซื้อพริกแกงเผ็ดก็ได้หอยลายมา โหระพา โหระพา อืมเตรียมผัด ตั้งกระทะแล้ว ผัดหอยลายนี่ก็ผัดหอยลาย แกงฟักทองก็มีผัดหอยลายด้วยมีผัดหอยลายกิน วันนี้แต่ยังเนี่ยไม่รู้จะซื้อมาทำไม ไม่กินก็บ่นอยู่นี่ โหระพา ตั้งกระทะ กระทะ กระทะร้อนเราก็ใส่น้ำมันพืช มาพาลีตัว เทียมสับ เทียมสับ เอามีดเลยเอาไปใส่ถ้วย ใส่น้ำมันเยอะ น้ำมันนิดหน่อย เดี๋ยวใส่กระเทียมแป๊บ กระเทียม ไม่เลอะ เทียมเรื่องก็ใส่หอย มาแล้ว ใส่หอย อืม มันเปิดฝานิ่มเลย นี่ ซอส ซอส ใส่ซอสก่อน ใส่ซอส ผงชูใจ ผงชูใจ น้ำตาลโอ้ยน้ำตาลตักไม่ติด อ่าแล้ว ใส่โหระพา อืม สุกไว้ สุกไว้หอยก็จะสุกไว้ ใส่โหระพา เราไม่มีไม่มีมือเอนั่นถือไม่ถนัดแล้วก็ใช้ถือมือหนึ่ง ถือมือหนึ่งทำมือหนึ่ง ถูกแล้ว ถูกแล้ว ฝาอยู่ไหน ถูกแล้วฝาอยู่เรียบร้อย เรียบร้อยหอยผัด เรียบร้อยหอยลายผัด หอยลายผัด ชิมไม่ต้องใส่อะไรมาก คลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้าชอบก็กดไลค์ กดไลค์กดแชร์